สวัสดีพี่น้องเอฟซีผู้ติดตามสุดลาวสามัคคี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาขุนพารวยได้อพี่น้องเด้อ เป็นจังไดน้อเมื่อวานนี่ เขาดีคักมีแตกรูดพุ่นน่ะพี่น้อง ล้นเมื่อวานนี่ล้นล้นล้น หาลาวได้เจ็ดรูด ได้หกรูด กับหนึ่งแตกอีกพุ่น หกรูดกับแตกอีกอันหนึ่ง สมบูรณ์แล้วพี่น้องเนาะ ของวันที่ 4 บัดนี้มาเบิ่งของวันที่ 5 เด้อ มื้อแลง 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง มื้อวานนี้เก่งแล้ว มื้อวานนี้กะลาวสามัคคี มื้อวานวันที่ 4 กะเข้า 56 ตรงๆ พี่น้อง แตก 56 ตรงๆ บ่กลับ ตัวสำรอง วิ่งรูดหลุดไปพี่น้อง แต่เข้าตัวสำรองนะพี่น้องเนาะ แตกตัวสำรอง ลาวอาเซียน กลม 1 2 วิ่ง 1 วิ่ง 2 เข้าทั้งสองอย่างเลยพี่น้อง เข้า 11 กับเข้ารูด 11 28 สองเด้งพี่น้อง ลาวสามัคคี VIP วิ่งได้รูด 9 พี่น้อง ได้ 99 ลาว VIP เข้ารูด 9 อีก ได้ 19 ลาวสตาร์ VIP เข้ารูดทั้ง 3 ทั้ง 0 พี่น้อง ได้ 33 33 กับ 03 เข้าเจาะ 03 พี่น้อง รูดเจาะ แตกเจาะพี่น้อง แตกเจาะหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้มาเบิ่งวันที่ 5 พี่น้อง แตกเจาะหลุดมาแล้ว เก่งเก่งมื้อวานนี่ มื้อนี้ก็ต้องเก่งนะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีจับคู่ 68 4 ไอ้ 54 54 56 วิ่ง 68 วิ่ง 68 วิ่ง วิ่ง 68 กลม 68 รอง 54 56 ลาวอาเซียน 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 จับคู่ 67 04 51 วิ่ง 67 67 วิ่ง กลม 67 รอง 04 51 ลาวสามัคคี มัคคี มัคคี จับคู่ 05 05 02 502 98 วิ่ง 05 วิ่ง 05 วิ่ง กลม 05 02 รอง 98 รอง ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 89 19 51 วิ่ง 89 89 วิ่ง กลม 89 รอง 19 51 ลาวสตาร์ สตาร์ VIP จับคู่ 67 69 65 ลืมสิเขียนวิ่งไปแล้ว 65 วิ่ง 67 วิ่ง วิ่ง 67 กลม 67 รอง 69 5 69 65 แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอให้เขามาแล้ว ของวันที่5มื้อนี้มื้อแลงนี่แหละพี่น้องรวยเลยมื้อแลงมื้อแลงก็รวยแล้ว ลาวสามัคคีวันที่5มิถุนายน2567จับคู่ 68 54 54 56วิ่ง68กลม68ล่อง54กับ56ลาวอาเซียน67 04 51วิ่ง67กลมเด่น67ล่อง04 51ลาวสามัคคี ก็ลืมเขียน VIP พี่น้อง หลง ลาวสามัคคี VIP เอาไว้นี่พี่น้องเนาะ VIP เอาพี่น้องเข้าใจอยู่เนาะ จับคู่05 02 98วิ่ง05กลมเด่น05ล่อง02ล่อง98ลาว VIP 89 19 51วิ่ง89กลม89ล่อง19กับ51ลาวสตาร์ VIP 67 69 65วิ่ง67กลม67ล่อง69กับ65เอาพี่น้องแคปหน้าจอผู้ใดเข้ามาแล้ว ผู้เข้ามาใหม่ก็ กดกระดิ่งติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด ให้เข้ามาแล้วก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนร่ำๆรวยๆเด้อแซ่บอกต่อๆกันไปมาเบิ่งหลายๆเป็นกำลังใจให้ปู่นะ เลข เทิงแตกเทิง เขาเจาะเขาหลุดเนาะพี่น้องเนาะเขาหลาย เขาล้นพี่น้องมือวันที่4นี่ วันที่5ก็สิล้นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง ทุกคนโชคดีโชคดีเด้ออย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องพ้อกันใหม่สุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี